สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับ ก็วันนี้จะเป็นเรื่องของคลิป พี วี พี นะฮะในลีก Mountain Cup นะครับ Mountain Cup จะให้ใช้โปเกมอนดิน หินเหล็กนะครับ ดินหินเหล็กแล้วก็พืชนะครับใช่ปะเดี๋ยวผมขอดูก่อน นะฮะ Mountain Cup นี่ฮะ Mountain Cup นะฮะเป็น Guest League นะฮะอ๋อให้ใช้น้ำแข็งนะฮะหินนะครับดินและเหล็กนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูทีมที่ผมใช้ก่อนนะครับ อ่าทีมที่ผมใช้นะครับ อ๋อจะเป็นนะฮะลูคาริโอ ลูคาริโอ ตัวนี้นะครับ ลูคาริโอเป็นโปเกมอนเหล็กนะฮะต่อสู้ก็เอาไว้จัดการหินกับเหล็กนะครับ โดยท่านะครับท่า ปั๊บนี่ อันนี้มีสองแท็บนะฮะแท็บตียิมตีบอสนะครับแล้วก็แท็บ พี วี พี นะครับ เอ่อท่าเคาน์เตอร์นะครับท่านี้นะฮะ เอ่อจะเป็นท่าหลักเอ่อท่าแรกนะครับ แล้วก็จะมีท่า power up punch นะฮะเป็นท่าชาร์จนะฮะซึ่งท่า power up punch เนี่ย ไม่แรงเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเมื่อใช้แล้วเนี่ยนะครับ มันจะไป boost นะครับ Attack ให้เพิ่มขึ้นก็จะไปทำให้ท่าเคาน์เตอร์เนี่ยแรงขึ้นและท่า power up punch เนี่ยปล่อยได้เร็วนะครับ gain energy ได้ไว นะครับผมก็จะเลือกใช้ท่านี้และท่าที่สองนะครับท่าชาร์จที่สองก็จะเป็น Shadow Ball นะครับ Shadow Ball ก็เอาไว้จัดการผีได้นะครับจริงๆจัดการได้หลายตัวนะฮะ Shadow Ball เนี่ย เป็นเรียกว่าเป็น เอ่อ one shot kill ได้เลยนะครับ ถ้าใครบอกอไม่มีท่าที่สองนะฮะปุ่มมันก็จะอยู่ข้างล่างท่าที่หนึ่งนะครับ อ่าก็ไปดูเอาละกันนะครับอันนี้ ฟักไข่มาได้นะจากฟินแลนด์นี่นะฮะ ไอ วี ก็ใช้ได้เลยนะครับแบบนี้ <laughs> นะฮะ ไอ วี อะไรก็ไม่รู้ฮะ ตัวที่สองครับอ่าเป็น มอสมัส อันนี้หรือเปล่าอ่าผมจำชื่อมันไม่ได้นะแป๊บหนึ่งอ๋อ เป็นสแวมเพิร์ดล่างล่างสองของสแวมเพิร์ดอันนะฮะเดี๋ยวนะฮะผมขอดูมอสลูมอะไรสักอย่างนะฮะเดี๋ยวผมขอดูก่อนอ๋อมอสตอมมาสตอมนะฮะนี่ M A R นี่ฮะปึ๊บ นะฮะ นี่ตัวนี้ฮะ Marshtomp นะฮะหน้าตา เหมือน ลูกกอกนะฮะ ไอ วี ประมาณนี้นะครับ อ่ะอย่าไปสน ไอ วี ครับ ตัวอะไรก็ใช้ได้นะฮะถ้า คือถ้าใครไม่มีไอ อะไรนะไม่มีไม่มีสแวมเพิร์ดตัวนี้ใช้แทนได้นะใช้ได้ดีทีเดียวนะฮะท่าแรกเป็น Mud Shot ครับนะเป็นท่าที่เก็บ Energy ได้ไวที่สุดของสายดินแล้วนะครับแล้วก็ท่าที่สองเป็น Surf นะครับ และท่าชาร์จที่สองจะเป็น Mud Bomb นะครับอ่าตัวนี้จะเน้นปล่อยไว ก็จัดการเหล็กนะฮะจัดการเหล็กจัดการดินได้นะครับผม อ่าอีกตัวหนึ่งนะฮะ ตัวนี้เป็นโปเกมอนผีครับ Froslass ครับ นี่ ตัวนี้ฮะ Froslass เป็นโปเกมอนผีน้ำแข็งนะครับ นี่ถ้าจะเป็น Powder Snow นะครับ Avalanche แล้วก็ Shadow Ball นะครับอ่าผมใช้สามตัวนี้นะฮะ ไอ วี ก็อะไรก็ไม่รู้แหละนะครับใช้ได้หมดแหละผมอะ ขอให้มันใกล้เคียง หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะดันน้อย นะฮะผมใช้หมด <laughs> นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูคลิปกันดีกว่า มาดูคลิปกันครับผม นี่ฮะ ก็ช่วงเวลาที่ผมเล่นนี่ก็สิบโมงกว่าๆจะสิบเอ็ดโมงนะฮะก็ เป็นช่วงเวลาที่จะเจอกับนี่ฮะโอ้โห เดวอลเกอร์ริโอนะฮะส่วนใหญ่จะเจอกับญี่ปุ่นแหละฮะมาลูคาริโอเจอกับเจ้าอึ่งอ่าง ผมจำชื่อไม่ได้เลยชื่อมันเรียกยากมากเลยนะเป็นโปเกมอนน้ำดินนะฮะก็ตีไปแล้วปล่อย Power Punch ไปครับผม นี่ฮะ Power Punch จะปล่อยเร็วนะฮะแล้วจะไป boost Attack ของเราให้สูงขึ้นนะฮะเดี๋ยวดูตีนี่เห็นไหมตีแบบโอ้โหแล้วเขาปล่อยมานะฮะ กันไว้ก่อนครับตัวนี้มีท่า Muddy Water กับ Earth Power ครับ Earth Power ครับผมนี่ถ้าปล่อยไปเรียบแล้วส่งอะไรมานั่น Stunfisk ครับ ผมปล่อย Power Punch ไปอีกหนึ่งรอบ ดี เยี่ยมสุดยอดแปะ <laughs> โอ้โหดูเห็นไหมถ้ามันโดนเหล็กปุ๊บแรงแล้วเขาปล่อยมามีท่าดินนะฮะ แล้วก็ท่าหินฮะกันไว้ก่อนครับ Earth Power โอ้โห ท่าแรงๆทั้งนั้นแล้วปล่อยมานะครับตัวนี้ตีไปตีไปตีไปจนหมดสติแล้วครับแล้วก็เตรียมตัวปล่อยท่า Nine Tails แน่นอนครับสีโอ้โหท่ามาเป็นชามเลยครับ Excellent ครับป้าบโอ้โหมาแล้วฮะหนึ่งเกราะครับของเขายังเหลือเกราะอีกสองเกราะผมปล่อย Froslass ลงไปโปเกมอนผีนะฮะ ผีเจอกับนางฟ้าครับแล้วก็หลอกปล่อย Avalanche ไปก่อน ท่าเนี้ยถ้าไม่กันเนี่ยแรงเหมือนกันนะครับ ปาบ นี่ฮะ หายวาบแล้วนี่ฮะ เอาเจ้ามาซมาสทูมนะฮะ มาสทูมนะฮะ นะฮะ ผมเรียกมันหุ่นพยนต์แล้วกันนะฮะ หน้าเหมือนหุ่นพยนต์มากเลย <laughs> หน้าตาแบบโอ้โห เป็นโปเกมอนที่แบบหน้าตาอะไรวะที่สุดแหละ นะฮะ มาแล้วฮะ เกราะก็ไม่มีครับ ลาก่อนหุ่นพยนต์ครับ ปาบเขาให้ โอ้โห Dancing Green ครับ ล่อท่าแรงเลยครับ แล้วก็เขาไม่มีเกราะแล้วอย่างนี้เราปล่อยเอาแลนไปได้เลย เยี่ยมเลยฮะ ปาบ เรียบร้อย นะฮะ มาดูต่อคนที่สองครับ นี่ฮะ เรียบร้อยครับ บางทีมันตอนชนะมันก็จะหายไปบ้างนะครับ พี วี พี กันสนุกสนุกครับ สนุกสนานเฮฮา นะฮะ ไม่ต้องอะไรกันมากมายครับ เสียงอาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนบ้างนะ ผมเปลี่ยนโปรแกรมในการอัดนะครับ ต้องขออภัยด้วยถ้ามีอะไรที่มันไม่เหมือนเดิม มาแล้วครับคุณเฮลครับ มาครับลูคาริโอเจอกับควาซายครับผม โอ้โหแปลว่าดินน้ำอีกแล้วครับ มาแต่ละตัวนี่กะไม่ให้สู้เลยหรือไงครับ มาตัวแพ้ทางตลอด นี่ฮะ ปล่อยมาของเขามีท่า โอ้ผมจำท่าตัวนี้ไม่ได้นะ มีท่าน้ำด้วยนะ โอ้ยมีปล่อย Acid Spray เลยครับตัวนี้มาลด defense เรานะฮะ ปล่อย Power Up Punch ติดติดกันเลยจะเป็นไงฮะ ท่าเร็วใช้ได้นะ เจ้าตัวนี้ ปาบ นี่ฮะ เราต้องจัดการควาซายไปให้ได้ก่อนครับ คือจริงๆตัวเราก็มีแค่ตัวนี้แหละที่แพ้ ดันเอาตัวที่แพ้ไปสู้มันอีก นี่ฮะ แล้วเราต่อยอีกสองทีทันไหม ไม่ทันครับ ของเขาน่าจะปล่อย Acid Spray มาอีกรอบ หรือไม่ก็ท่าดินหรือเปล่า ผมจำท่าไม่ได้ โอ้ Acid Spray อีกแล้วครับ มาลดเกราะเราตลอดเลย แล้วตีไปสองรอบ ของเขามีเกราะสองเกราะของเราเหลือสามตัวครับ มาลุ้นกันครับ โอ้ย เอสคาวเลอร์ครับ แบบนี้ต้องเจอนี่ฮะ หุ่นพยนต์ <laughs> นี่ฮะปล่อยท่า Surf ไปไม่ทันครับ เขาปล่อยมาก่อนครับ มาดูว่าปล่อยท่าอะไรครับ Drill Run หรือเปล่า Drill Run ไม่เป็นไรครับ หุ่นพยนต์แข็งแกร่งนะ <laughs> นี่ฮะ ตัวนี้ใช้แทนสแวมเพิร์ดได้นะฮะ เก่งกาจทีเดียวครับ ฟาบนั่นแหละฮะ แล้วก็เปลี่ยนตัวมาเป็นอะไรครับ เอาเป็นโปเกมอนเหล็กครับ เปอร์เซอร์เกอร์ตัวนี้เด็ดเลยทีเดียวนะฮะ แล้วผมปล่อยเป็นท่า Mud Bomb ไปฮะ นี่ฮะ ปล่อยท่าดินใส่เหล็กครับ ปาบอุ้ยเขามีเกาะครับ แล้วผมก็ปล่อยฟอสเดตลงไประวังนะฮะ ตัวนี้มีท่ามืดด้วยนะครับ อืมเนี่ยฮะ เราจะมาแพ้เพราะว่าตัวนี้นะฮะเขามีท่ามืดด้วย มีท่าต่อสู้ด้วยนะครับ Foul Play ก็อื เจ็บหนักไปเลยครับ โอ้ยยังไงรอบนี้เราก็แพ้ครับ นะฮะเขาปล่อยเป็นท่าอะไรครับ อืม นะฮะเรียบร้อยครับ ไม่รอด ลาก่อน นะฮะ มาแพ้ไปหนึ่งครับ มาดูคนที่สองกันฮะเอ้ยคนที่สามละต่อเนื่องกันเลยครับ นะฮะนี่ผมก็เพิ่งลงลีกนี้นะเพิ่งกลับมานะฮะเพิ่งได้ลง นะฮะมาดูแทงแทง นะฮะชื่ออะไรวะแทงแทง โอ้โหแบบนี้สบายครับ นะฮะของเขาเป็นอาโบมาสโนของเราเป็นต่อสู้แล้วเขาหนีไปแล้วปล่อยมาเป็นเอสคาวาเลอร์เจอ Power Up Punch ครับ โอ้มาลุ้นกันฮะของเขามีท่า Drill Run นะ ของเราต้องระวังเพราะเจอ Drill Run ทีเดียวเราหมอบเลยนะ นี่ฮะตีไปครับของเรามีท่าเคาน์เตอร์อย่างนี้ยังไงก็ต้องยอมครับ นี่โอ้ยของเขาก็มีครับแรงใช้ได้ครับ นะฮะแต่ว่าเรากำลังจะปล่อย Power Up Punch ได้อยู่แล้วครับ มาดูว่าทันหรือเปล่า Drill Run ครับอือทันไหมนี่ฮะเปลี่ยนเลยครับ นี่ฮะเอาท่าน้ำแข็งไป สาดใส่ นะฮะ นี่ฮะ เจ้าหญิงหิมะนี่ฮะแล้วเขาปล่อยมาเป็นสตันฟิตครับผมหลอกปล่อยเป็น Shadow Ball ไปเลยมาดูว่าเขาจะกันหรือเปล่าถ้าไม่กันก็มีหายวาบแล้วครับผม Shadow Ball นี่ฮะตีไปตีไปตีไปนะฮะ Attack มาแล้วครับ มาดูว่าจะเป็นท่าหินหรือท่าดินฮะ Earthquake พลังปฐพีครับ ยิงไปตีไปแล้วปล่อย Avalanche ไปครับผมนี่ฮะ ท่าแรกของฟอสเลตเป็นอ่า Powder Snow นะฮะผงหิมะนะฮะ นี่ฮะเขาใช้เกราะมาแล้วหนึ่งเกราะครับของเขาเหลืออีกหนึ่งเกราะเราปล่อยต่อเนื่องครับมาดูว่าเขาจะใช้หรือเปล่า ถ้าห่วงเอ่อ ซันฟิตก็ใช้แหละฮะโอ้ยห่วงสตันฟิตห่วงอะไรเบอร์นั้นครับ นี่ฮะผมเอา หุ่นพยนต์มารับท่าเลยครับ น่าจะเป็นท่าดินหรือเปล่า Earthquake ครับแต่ไม่เป็นไรฮะยังอยู่ฮะยังอยู่ฮะยังอยู่ฮะแล้วเขาปล่อยมาเป็นนี่ฮะแล้วเราก็ปล่อยไปครับเป็น Mud Bomb โอ้โหจะรอดไหมวะเนี่ย อือหือ ตีไป ตีไป มาฮะเขาปล่อยมาเขามีท่าน้ำแข็งนะ เอีย ไม่เป็นไรครับเรายังมีฟอสเลตแล้วก็นี่ฮะปล่อยเพราะอาพันไปเลย เรียบร้อยป้าบเข้าให้ แล้วก็ตีอีกสองทีหนึ่งสองโอ้ไม่ทันครับเหลืออีกหน่อยเดียว แต่ไม่เป็นไรครับฟอสเลทเราน่าจะทนไหวครับ ปล่อยท่าอะไรตีอีกไม่ท้อง มันมาก่อน Weather Ball หุยโชคดีครับยังไม่เป็นไรครับ แล้วตัวสุดท้ายของเขาเจอ Avalanche เข้าไปไม่เหลือแน่นอน อย่างนี้ชนะได้ครับผม เรียบร้อยครับ ป้าบเขาให้ โอ้โหหวุดหวิดมากเลยครับ อืม ก็ชนะไปนะฮะในรอบนี้ ก็มาต่อกันเลยครับผม ชนะสองไปแล้วครับ นี่ฮะ ต่อด้วยทีมเดิมเลยครับ นะฮะ ก็ต้องเอาชนะนะฮะ คือบางทีเนี่ยเราเจอตัวแพ้ทางเราก็ต้องหาวิธีนะฮะ เอาตัวรอดให้ได้ นะครับ เกมมันสนุกตรงนี้ครับ ถ้าชนะตลอดโดยไม่แพ้เลยมันก็ไม่สนุกนะฮะ โอ้โห เจอ เลไอ้แรงสิบแปดครับผม นี่ฮะ ลูคาริโอเจอกับฟอสเลตครับผม โอ้โห อย่างนี้ไม่ไหวไหม แต่เรามีท่า Shadow Ball ครับผม ต่อยไป ต่อยไป ต่อยไปแล้วจะปล่อยเป็น เขาปล่อยมาก่อนครับ Avalanche ครับ ท่านี้แรงกันไว้ก่อนดีกว่าครับ มาดูแผนของเราว่าจะใช้ได้หรือเปล่าฮะ โอ้โห เขาปล่อยมาเป็น Shadow Ball เลยครับผม แล้วเขาหนีไปครับ ปล่อยมาเป็น โอ้ ตายแล้วนะครับ ปล่อยสกาโมลี่มานะฮะ ของเราคงต้องเอาฟอสเลตไปสู้แล้วครับ โปเกมอนบินเนาะ นั่นแหละฮะ แล้วก็เปลี่ยนเอาฟอสเลตลงมาปล่อย Avalanche ใส่ไม่รู้ทันไปไม่ทันครับผม สกาโมลี่ปล่อย Sky Attack มาก่อนครับ นี่ฮะ Sky Attack ครับ อืม เกือบไปครับ แล้วก็ปล่อย Avalanche ไปทันไหม ทันไหม ทันอยู่แล้วครับ แต่ว่าเขาจะใช้เกราะหรือเปล่า นี่ฮะ ฟาดเขาให้ แล้วมาดูครับตัวที่สองเขาคือ โอ้ ปล่อยฟอสเลตลงมาครับ แล้วผมก็จะปล่อย Shadow Ball ไปทันหรือเปล่าทันครับผม อย่างมากก็ดูดเกราะเข้ามาได้นะครับ แต่ว่าตัวที่เหลือของเรานี่แทบจะสู้เขาไม่ได้อยู่แล้วนะครับ Shadow Ball โอ้ไม่กันด้วย เหลือเกราะไว้ทำไมล่ะพ่อ ทั้งสองเกราะ โอ้โหครับ แล้วปล่อย Avalanche ไปรอบนี้เขาต้องกันแน่นอนฮะ แล้วปลาดุกของเขาเนี่ยนะฮะวิชแคทเนี่ยตัวนี้เป็น meta เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีท่า ท่าดินนะ เรามาดูว่าเราจะชนะได้ไหมฮะ ของเราเหลือสองตัวเต็มๆ แล้วก็เกราะหนึ่งกล่องเขามีเกราะหนึ่งเกราะเช่นกันครับ โอ้มาแล้วฮะนี่ฮะหุ่นพยนต์ผม โอ้ของเขามีท่า Blizzard นะ Blizzard โอ้ Mud Bomb มาก่อนครับนี่ไม่เป็นไรครับเราตีไปแล้วเราก็จะปล่อย Mud Bomb เหมือนกันครับ นี่ฮะ ของเขาโดนไปก็หายไปเยอะแล้วครับ ลูคาริโอไม่ไหวนะครับเพราะว่าท่าแรกของวิสแคทก็อืม แล้วเขาปล่อยมาแล้วครับ Mud Bomb ฮะ มาลุ้นกันฮะว่าผมจะรอดจากวิสแคทตัวนี้หรือเปล่า Water Pulse ครับอืม มาเลยมาเลยแล้วมาเลยแล้วผมก็ปล่อยเป็น Surf ไปครับผม ถ้าไม่กันเขาก็เสียหายหนักอะนะฮะ คาดว่ารอบนี้เขาน่าจะกันแล้วผมจะเอาลูคาริโอลงออกกันแล้วครับเปลี่ยนเอาลูคาริโอไม่ทันครับ อย่างนี้ก็โชคดีครับถ้าเขาปล่อยท่ามาก่อนแบบนี้ นะครับเขาก็จะกำจัดตัวหุ่นพยนต์ของผมได้นะฮะ เจ้ามาสทรูมนะฮะ มาสทรูมนะ แล้วผมก็ปล่อยเป็น Shadow Ball ไปครับผมโอ้โหนี่ฮะ จริงๆปล่อยเพราะอาพันไปก็ได้นะฮะแต่ผมต้องการ one shot kill ครับ ปาบเขาให้นี่ฮะรอดตัวจากวิสแคทมาได้ครับผมโอ้โห เหนื่อยเหมือนกันครับ เรียบร้อยครับเหลืออีกหนึ่งครั้งนะฮะนี่ฮะ เราจะสู้กันหนึ่งรอบจะสู้กันห้าครั้งนะครับวันหนึ่งจะสู้ได้ห้ารอบนะฮะ นะฮะหนึ่งรอบมีห้าครั้งนะฮะหนึ่งวันมีห้ารอบ นะฮะคิงซูนุกนะฮะ ลูคาริโอฉันเลือกนายเจอกับเลจิสติลแบบนี้สบายครับผมโอ้โห โปเกมอนต่อสู้เจอกับโปเกมอนเหล็กครับ นะฮะแล้วเราก็ปล่อยเป็นภาวะปันไปแต่ต้องระวังนะครับ เลจิสติลเนี่ยมีท่า Focus Blast นะฮะแรง นี่ฮะ นะฮะ Focus Blast Zap Cannon นะฮะแรงๆทั้งนั้นนะฮะมาดูว่าเป็นท่าอะไรฮะ ปรับเขาให้ Focus Blast แล้วเราก็ตีไปครับตีไปอันนี้หนีไหมหนีไปแล้วครับผมโอ้โหโอเค นะฮะก็ชนะไปนะครับ ก็จะเป็นเท่าไหร่เนี่ยผมไม่ได้นับเมื่อกี้ นะฮะ อ่ะประมาณนี้นะครับทีมนี้เอาไปใช้ได้นะครับอ๋อก็จะชนะไปสี่นะ เออนะครับเอาไปใช้ได้นะครับเอาไปใช้ได้นะครับก็ชนะได้จับโอ้ยได้ตัวดีด้วย ป้าบเขาให้ฮะ อ่าประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบนะฮะอย่าลืมนะฮะกดไลค์ให้กันด้วยนะครับผมจะได้มีคนดูคลิปห้องเราเยอะๆนะครับผมแล้วทุกวันพุธนะฮะอย่าลืมมาตีบอสกับผมนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ